ฮัลโหลทุกคน วันนี้พี่ต้นข้าวและก็น้องเบิ้มจะพาทุกคนไปล่าสมบัติกัน เย้ และนี่คือกล่องสมบัติของเรา อะไรเอ่ย กล่องที่สอง
เสื้อยืดลายสุดเท่ กระเป๋าสุดคูล กระติกน้ำสุดเจ๋ง อู้โดนใจสุดๆไปเลย ของรางวัลลิขสิทธิ์แท้ยกกล่องแบบนี้ อยากได้ละสิ อยากได้ละสิ เอเอทำยังไงกันนะ
เบิ้มมีเกมใหม่ เล่นง่ายแต่ท้าทายฝีมือของเพื่อนๆ โดยเฉพาะแฟนวันพีซพลาดไม่ได้เลย เพราะของรางวัลพรีเมียมและกิจกรรมจะมีเฉพาะช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้น และของรางวัลจะมีสองเซตนะครับพี่คนดู เริ่มจากของรางวัลประจำเดือนเมษายน คือเซตของรางวัลโอวัลตินวันพีซลายนามิ และของรางวัลประจำเดือนพฤษภาคม คือเซตของรางวัลโอวัลตินวันพีซลายชอปเปอร์นั่นเอง วิธีการเข้าเล่นเกมง่ายนิดเดียว สแกน คิว อาร์ Code ด้านหลังกล่องโอวัลติน X OnePiece เพื่อเข้าร่วมกิจกรรม จากนั้นสแกน คิว อาร์ Code บนกล่องโอวัลตินเพื่อรับสิทธิ์เล่นเกม สาม ครั้ง หนึ่ง คิว อาร์ Code เล่นได้เพียง สาม ครั้งเท่านั้น มาเดี๋ยวเบิ้มเริ่มให้ดู เบิ้มพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
แต่จะเล่นธรรมดามันก็จะง่ายไป เราจะลองเล่นมือเดียวกันนะครับทุกคน
ว้าว เล่นมือเดียวก็ไหว โอ้เร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้วเร็วขึ้นแล้ว เบิ้มไหวเบิ้มไหวเบิ้มไหว ไหวอยู่แล้วโอ้ สามร้อยสองคะแนนที่เบิ้มโหดแบบนี้เพราะของโปรดเบิ้มคือโอวัลตินไหนเพื่อนๆจะได้เยอะกว่าเบิ้มไหมนะ เพื่อนๆอย่าลืมมาเล่นกิจกรรมโอวัลติน X OnePiece กันเยอะๆนะครับล่าสมบัติต้องจัดโอวัลติน